พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
มาดูตัวอย่างขั้นตอนการปั้นกันนะครับ ขั้นตอนการปั้นในทันที การปั้นสร้างสรรค์ตามจินตนาการ เป็นการปั้นแบบง่ายๆ ก็ไม่จำเป็นต้องออกแบบก่อน สามารถปั้นเป็นรูปได้เลย ปั้นมังคุดสองขั้ว หนึ่ง ขั้นแรก ปั้นดินเหนียวที่นวดไว้กำลังดี ให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วปั้นก้อนเล็กๆ อีกห้าก้อน สอง กดดินเหนียวก้อนเล็กทั้งห้าก้อนให้แบน แล้วนำมาแปะติดบนก้อนกลมที่ปั้นไว้ แล้วนำมาแปะติดบนก้อนกลมที่ปั้นไว้ก้อนแรก แล้วปั้นขั้วมังคุด ติดลงบนผลมังคุดที่ปั้นไว้ แต่ขั้วมังคุดผลนี้จะแปลกกว่ามังคุดทั่วๆไป เพราะมีสองขั้วนะครับ นักเรียนครับ ทุกครั้งที่ปั้นเสร็จต้องเก็บเศษดินและล้างมือให้สะอาดนะครับ ฉลามดำ หนึ่ง ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูป โดยงอให้ส่วนหัวใหญ่ ส่วนตรงปลายค่อยๆเล็กลง ลูบผิวให้เรียบ แล้วแต่งคลีบหลังหูให้เป็นฉลามตามที่ต้องการ ใช้มีดตัดดินส่วนหัว ให้กลายเป็นปากที่กำลังอ้า ก็จะได้รูปทรงคร่าวๆของฉลามปากอ้าแล้วนะครับ สอง หาดินน้ำมันอีกสี มาทำแผ่นสี่เหลี่ยม ใช้ไม้กราดเสียบตัวปลา กับแท่นกันล้ม หาดินสีแดงมาแผ่เป็นแผ่นบางๆ ให้พอดีกับปากล่าง เพื่อทำเป็นลิ้น ปั้นดินน้ำมันสีขาวให้เป็นเม็ดเล็กๆ มาติดเป็นฟัน สาม ปั้นดินน้ำมันสีขาวเป็นลูกกลมเล็กๆสองลูก ติดเป็นตา ตกแต่งโดยใช้ดินสอเจาะเป็นตาดำ ก็จะได้ฉลามตัวดำกำลังอ้าปากแดง เห็นเขี้ยวขาว เป็นผลงานตามจินตนาการที่น่าชื่นชมนะครับ ตอไม้กับนกฮูกสามตัว หนึ่ง ใช้ดินน้ำมันสีสด พอกบางๆรอบแกนกระดาษชำระ และใช้นิ้วถูดินน้ำมัน เพื่อให้เกิดเป็นพื้นผิวของตอไม้ เติมตาไม้ให้สมจริง สอง ปั้นนกฮูก โดยใช้ดินน้ำมันสีน้ำเงิน ปั้นเป็นวงรีแบนๆก่อน แล้วจึงปั้นลูกตามาติด ใช้ดินสอเจาะลูกตาให้เป็นตาดำ แล้วปั้นจะงอยปากติดระหว่างลูกตา สาม ปั้นนกฮูกสามตัวให้ตัวใหญ่เป็นแม่ และตัวเล็กอีกสองเป็นลูก จากนั้นนำมาติดที่ขอนไม้ที่เตรียมไว้ เพียงเท่านี้ก็จะได้ตอไม้กับนกฮูกสามตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนการปั้นจากภาพที่ร่างไว้ ช้างมัจฉา หนึ่ง ร่างภาพช้างมัจฉาตามจินตนาการ มัจฉาแปลว่าปลา ดังนั้นช้างมัจฉาจึงต้องเป็นช้างที่มีหางเป็นปลาแน่นอนนะครับ สอง ปั้นดินเป็นรูปช้างนั่งคร่าวๆตามที่ร่างไว้ สาม ปั้นงวงและหูมาติดที่ส่วนหัวของช้าง แล้วปั้นหางปลามาติดที่ด้านหลังช้าง โดยติดให้เอียงนิดหน่อย เนื่องจากช้างกำลังนั่งอยู่ แล้วตกแต่งไม่ให้เห็นเป็นรอยต่อ สี่ ปั้นแท่นสี่เหลี่ยม แล้วนำตัวช้างที่ปั้นเสร็จมาตั้งบนแท่น ห้า ตกแต่งรายละเอียดให้เรียบร้อย ก็จะได้ช้างมัจฉาที่เป็นผลงานตามจินตนาการที่แปลกใหม่แล้วนะครับ เจ้าแกละจากต่างดาว หนึ่ง จินตนาการถึงเด็กจากดาวดวงอื่น แล้ววาดภาพจากความคิดไว้ดูเป็นต้นแบบเพื่อกันลืมในรายละเอียดนะครับ สอง ลงมือปั้นดินเหนียวทันที เป็นลูกกลมสองลูก ลูกใหญ่หนึ่งลูก ลูกเล็กหนึ่งลูก ตกแต่งผิวดินให้กลมเกลี้ยงเกลา แล้วนำลูกกลมสองลูกมาติดกัน ให้ลูกเล็กเป็นหัว ลูกใหญ่เป็นตัว สาม ปั้นดินเหนียวเป็นท่อนเล็กๆ ท่อนยาวนำมาติดเป็นแขน ท่อนเล็กนำมาติดเป็นขา สี่ ตกแต่งผมแกละประหลาดที่บิดขึ้นลงเหมือนเขา เติมจมูกงุ้ม ใช้ดินสอเจาะตาและวาดปาก แล้วใช้ปลายพู่กันขูดดินเป็นผิวหยาบที่แขน ขา และลำตัว ห้า เท่านี้ก็จะได้ตุ๊กตาเจ้าแกละจากต่างดาวไว้เป็นของเล่นแล้วนะครับ หากปั้นหลายตัวก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นสนุกด้วยกันได้นะครับ ขั้นตอนการปั้นดอกไม้ดินเหนียว ขั้นตอนการปั้นดอกไม้ดินเหนียว ดอกไม้ที่มีกลีบเรียงกัน หนึ่ง ขั้นตอนการปั้นดอกไม้ควรเริ่มปั้นดินเหนียวเป็นก้อนกลมเล็ก แล้วใช้ปลายดินสอกดให้เป็นเกสร สอง ปั้นดินเป็นวงรีแบนๆ แล้วใช้ปลายดินสอขีดให้เป็นเส้นกลีบ สาม นำกลีบมาติดเข้ากับเกสร โดยใช้ปลายดินสอเกลี่ยด้านหลังของกลีบให้ติดแนบกับเกสรมากที่สุด ดอกไม้ที่มีกลีบซ้อนกัน สี่ แผ่ดินเหนียวให้เป็นแผ่นบางๆ เล็กๆ แล้วม้วนเป็นกลีบชั้นในสุด จากนั้นนำดินแผ่นบางๆ เล็กๆ มาแปะเพิ่มทีละชิ้นให้เป็นกลีบดอกที่ลักษณะซ้อนกัน ติดก้านดอกไม้ ห้า ปั้นดินคล้ายรูปกลวยยาวๆ เพื่อทำเป็นก้าน นำมาติดที่ด้านหลังของดอกไม้ ปั้นใบไม้แบนๆ แล้วใช้ปลายดินสอขีดเป็นเส้นใบ จากนั้นนำใบไม้มาติดเข้ากับก้านดอกไม้ เราก็จะได้ดอกไม้ที่ทำจากดินเหนียวนะครับ